นี่นะคะหญ้าแฝก เมื่อกี้ก็นำออกมาจากกล่องใส่น้ำ ซะก่อนนะคะ เพราะว่า รากต้นไม้ทุกชนิดต้องการน้ำนะคะ เขาก็อยู่ในกล่องมาหลายวันแล้วนะคะ ก็ เอามาใส่น้ำซะก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะนำ ไป ปลูกที่ขอบสระนะคะ ก็ แช่ไว้1คืนนะคะ รากเขาจะได้มีความชุ่มชื้น ก็จะไปตอนนี้ก็ตอนกลางคืนนะคะ ก็เดี๋ยวจะไป ปลูกหญ้าแฝกไปถึงสระประมาณ บ่าย 3 โมงนะคะ ดู นะคะหญ้าแฝกไม่เยอะนะคะ เนี่ยสั่งมา 2,000 ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ 2,000 ต้น ราคาก็ 600 เท่าไหร่จำไม่ได้นะคะ แต่ว่ารวมค่าส่งแล้วก็ 784 บาทจาก Shopee นะคะ ก็ เพื่อ ขอบสระเราจะได้ไม่พังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นต้นฤดูฝนนะคะ เราก็จะต้อง ดูแลสระเรา นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวฝนตกแรงๆมาขอบสระจะพังนะคะเราก็ป้องกันการพังแล้วก็ ซื้อหญ้าแฝกไปปลูกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้น้องหญ้าแฝกอยู่ในน้ำ ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปปลูกกันที่ขอบสระนะคะ โอเคค่ะ